วันนี้แย้พามาบุกห้องนอนค่ะ ซึ่งแย้รีโนเวทใหม่นะคะ อันนี้ก็คือเป็นโซนห้องนอนของแย้ทั้งหมดเลยนะคะ ด้วยความที่ว่าแย้อะดูพวกรายการแบบบ้านและสวนเยอะ แล้วเรารู้สึกว่าเราอยากจะทำห้องนอนของเราให้มันแบบเป็น Penthouse ไปเลยอะไรอย่างเงี้ย จากตอนแรกด้านนี้ค่ะ เป็นห้องโถง ห้องนี้คือห้องโถงชั้นสอง ซึ่งไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรเลย แล้วก็ตอนนี้ก็คือเป็นราวบันไดโล่งๆนะคะ ดังนั้นแย้ก็เลยแปะสมาร์ทบอร์ดเลยฮะ แล้วก็ติดวอลเปเปอร์ก็จะได้ความสวยงามแบบนี้ แล้วถ้าวันไหนที่เราเบื่อปุ๊บ คือวัสดุมันสามารถที่จะถอดออกได้ง่ายมากๆเลยนะคะ เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงตรงนี้ได้ตลอดด้วยต้นทุนที่ไม่สูงจนเกินไป งบประมาณในการรีโนเวทครั้งนี้ประมาณเกือบแสน แต่ว่าทำหลายจุดนะคะ นอกเหนือจากตรงนี้แล้วเนี่ยเราก็เจาะตรงนี้ด้วยค่ะ เจาะผนังสองฝั่งเลยเห็นไหมซ้ายขวา ก็จะเป็นผนังที่จะนำเราไปสู่ห้องนอนนั่นเองนะคะแล้วแยก็ใช้วิธีการกั้นผ้าม่านเพื่อความเป็นส่วนตัวแล้วก็เพื่อกันไม่ให้แอร์ออกด้วย ตอนแรกตรงเนี้ยแย้กั้นระหว่างห้องนอนกับห้องน้ำด้วยม่านอย่างเดียว ซึ่งสุดท้ายแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันอึดอัดอะเราอยากจะนอนในห้องกว้างๆเห็นห้องน้ำสวยๆของเรา ก็เลยไปสั่งให้เขากระจกมากั้นห้องแบบนี้เลยนะคะ ก็เป็นบานเลื่อนแบบนี้นั่นเอง หลังจากนั้นก็เลยแบบไม่ได้ปิดม่านอีกเลยจ้ะดีงามมาก love สุดๆเลยนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นบรรยากาศห้องนอนก็ทำให้ห้องนอนเรามันดูแบบดูใหญ่ขึ้น อารมณ์เหมือนเราแบบมานอนที่รีโซรีสอร์ทอะไรอย่างนี้เนาะใช่ปะคือเราอยากทำให้บ้านของเราอ่ะมันสวยโดยที่ไม่เก็บที่นอนแฮ่คือเราอ่ะอยากทำให้บ้านของเราสวยน่านอนน่าอยู่อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเกิดไอเดียที่ว่าเราก็เลยอยากทำให้บ้านของเราเนี่ยมันน่าอยู่ในทุกๆวันสวยถ่ายรูปได้ทุกมุมนู่นนี่นั่นก็เลยเนี่ยแหละก็เป็นไอเดียของการรีโนเวทห้องในครั้งนี้นะคะ แล้วก็เนี่ยเห็นไหมมันก็จะมีความเชื่อมต่อมายังห้องนี้นี่แหละจบการรีวิวและก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาติดตามชมช่องแย่นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะกราบค่ะ